อันนี้ปลาอินทรี
อืม
อันนี้ปลาไอ้ขูดไอ้ลูกคกอะเนี่ย
อืม เนี่ยค่ะ
อันนี้ปลาไอ้เกยนี่เขาเรียกปลาไอ้เกย
ปลาไอ้เก๋ย
เออไอ้เกย
หลบรถกันเนอะ
ไปหาดกันเนี่ย
ค่ะจะเป็นน้ำมันรถค่ะ โทรมาหาน้ำมันไปหายด้วย
เออ
ดีครับ
ให้น้องมันขับไป
แล้วในนั้นในนั้นเป็นปลาอะไรอะคะ
เอาเอาเอาเรือไป
แย่สวัสดีค่ะ
เอาเรือหรือเอารถ
อันนั้นก็คือได้มาเหมือนกันใช่ไหมคะ
เจอหน้ากันเลย
โอ้ ดูวะเนาะ
บนทาง
อันนี้ไงที่เรา
บนทางฝา
ทำเหยื่อไอ้อย่างเงี้ยก็เอาทำเหยื่อ
อืม
เก็บของกัน
เอออีซี่อ่ะ
นายเองค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่เจอเลย เล็บงามดาวนั่นนะ
เอาทา
กลางไฟเจอไฟ
เวลาจับมองมันไม่ติด
ไหน นี่
อืม
เอาแบบเดิมอีกแล้วเนี่ยที่มันหายเนี่ย
ชุมชนบ้านไม้รูดนะคะ
แล้วที่เขาทำเค็มเป็นแบบไหน
เบอร์ชิปมั้ง
ที่ตากเอาไว้ไหมพ่อ นั่นไหม
ที่เขาทำเค็ม
ที่ทำเค็มหนูอันนู้นอันนู้น
โอ้ยอันนี้คือ
อันนี้ อันนี้เขาก็ทำเค็มเหมือนกันแต่เขาดองกลมอ่ะ บางคนเขาก็หั่นหั่นหั่นแล้วก็แช่น้ำปลา
แล้วเอาเป็นตัวไว้ยังไง
แช่เป็นน้ำปลาแล้วก็เอาไปตากแดดมัน
ตัวไม่ใช่นุ่น
แซ่บ
อืม
ไม่
แดดเดียวนะยังเป็น
อ๋ออย่างนี้โลละร้อยหกสิบเนี่ย
ๆอืม ดูอะ
เห็นเขาตัดไปชีวิตชีวิต
อันนี้ใช่ที่ว่าเรานึ่งทานกันไหมคะวันเนี้ย
ใช่ใช่นี่นี่
เนี่ยหนูดูเนื้อแน่นๆเลยอะเนียนจุน
เนี่ย
ที่ว่าเองกินกันนะ
เดี๋ยวทำกินกันอีกเนี่ย
แน่นจุน
เออเดี๋ยวทำกินกันเย็นเนี่ย
ตอนทอดกระเทียมทอดน้ำปลาเนาะ
อืม
เอาไปแล้วก็ไปมัด
เมนยางแคบแล้ว
อืมปะสุดยอดเลย
ซีทอดน้ำปลานะ
ปลาอินทรีทอดน้ำปลาตัวใหญ่
ปลาอินทรี
อันนี้ปลาอินทรี
มาก
เขาขายอย่างแพง
สดๆจากทะเลนะครับผม
นั่นน่ะสิ
เขาขายบักแพง
อ่ะปลาเข้าครัวเชิญ
ปลาอินทรี
ส่งส่งให้ซอฟปอดูหน่อย
ปลาอินทรีทอดน้ำปลา
หาดสองสี.